สวัสดีครับ ผมคริปโตเต๋านะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเหรียญ Satoshi Cash นะครับ ที่ Exchange Non KYC ซึ่งผมมักจะเรียกว่า Exchange หน้าเหมืองเนาะ เพราะโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยนะ 4 ปีแรก ถ้าได้เข้ามาซื้อเหรียญเนี่ยผมเข้าใจว่าคงได้ซื้อกับเหล่านักขุดแหละมากกว่า 70% นะครับ จะได้ซื้อตรงจากมือนักขุดเลย เพราะว่าระบบการเทรดของทุกที่เนี่ยนะ เขาจะให้เกียรติกับคนที่เสนอราคาต่ำสุด ซึ่งผมก็เชื่อว่า นอกจากนักขุดแล้วก็ ไม่มีใครขายได้ต่ำกว่าเขาแล้วนะ เพราะว่า เขาคือมือแรกที่ได้ถือเหรียญนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้เนี่ยมันเป็นเหรียญเรียกว่าเผาแท้ๆ 100% นะ คือเรียกว่า ไม่มีกลุ่มคนที่มีอภิสิทธิ์ เสกเหรียญเข้ากระเป๋านะครับ ไม่มีเลยเนาะนะขุดกันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็พวกขุดที่แหลกก็มาขายนะครับนะ อดีตผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเคยขุดเหรียญนี้เนาะนะตอนนี้พอดีมันผ่านหน้าร้อนมาก็มันร้อนนะครับนะขุดหลายเครื่องร้อนมากเลยนะตอนนั้นใช้เซิร์ฟเวอร์หลายเครื่องทั้งเซิร์ฟเวอร์ โน้ตบุ๊กนะ mini PC อัดแม่งเข้ามาขุดหมดนะครับนะขุดอยู่ปีกว่านะครับนะก็เพิ่งจะปิด rig ขุดไปนะครับนะ ก็เดี๋ยวว่างๆก็คงอาจจะได้เปิดใหม่นะครับ นะตอนนี้ก็เลยติดตามดูมัน ซึ่งก็ เงียบมานานนะ ปีกว่าๆแล้วก็เพิ่งมาวิ่งเนี่ยครับ ปรากฏว่าเนี่ยถ้าดูเข้าจริงๆนะ จริงๆมันเริ่มยกมาเรื่อยแหละ แต่ว่า วันที่3นะวันที่3เนี่ยมันอยู่จุด01เนาะ แล้วก็วันที่15คือผ่านมา12 วัน ยกมาจุด04แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการยกแบบปรับฐานด้วยเนาะนะ หลายคนก็คงแปลกใจเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ต้องยอมรับว่าเหรียญนี้ค่อนข้างจะเงียบนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครโปรโมทมันนะ เพราะมันเป็นเหรียญเผา 100% มุมของนักขุดเนี่ยนะครับขุดมาตั้งแต่แรกเนี่ยผมเองเป็นนักขุดด้วยเลยเข้าใจอย่างหนึ่งคือ มุมของนักขุดเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากให้เหรียญนั้นดังเกินไปนะ โดยเฉพาะในช่วงแรกนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเรียกว่า โปรโตคอลของ Bitcoin นะครับ โปรโตคอลของ Bitcoin เนี่ยนะ คือ 4 ปีแรกเนี่ยก่อนการ halving เนี่ย เขาจะจ่ายเหรียญคงที่เลยต่อวันนะครับ ค่าเฉลี่ยคือ 7,200 เหรียญ ดังนั้นถ้านักขุดยิ่งแห่มาขุดเยอะเท่าไหร่ คนที่ขุดจะได้น้อยลงเท่านั้น ในทางตรงข้ามนะครับ สมมุติไม่มีใครขุดเลย ผมขุดอยู่คนเดียว ต่อให้ผมใช้คอมกากๆก็เหอะ ผมจะได้เต็มที่เลยคนเดียว นึกออกไหมฮะ เรียกว่า เราจะได้ขุดเนี่ย เราจะได้เหรียญนะครับ เกิดจากแรงขุดของเราเนี่ยหารด้วยแรงขุดรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระบบ network นะครับ ประมาณนี้ นี่คือโปรโตคอลของ Bitcoin แท้ๆนะครับ ดังนั้นก็เลยนักขุดก็เข้าใจว่าก็ไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่เนาะนะในช่วง 4 ปีแรก ผมเข้าใจว่ามีความคิดที่ตรงกันอย่างหนึ่ง เขาจะเริ่มโปรโมทเหรียญนี้นะครับ แนะนำเหรียญนี้ เมื่อสิ้นสุดปีที่ 4 เข้าปีที่ 5 ครับผมเชื่ออย่างนี้นะแต่พอดีว่ามันก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนไปนะครับนะอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาเอ๊ะมันเด้งเพราะอะไร ผมเจอความสัมพันธ์อย่างหนึ่งครับเพราะเหรียญนี้มันเงียบมา ปีกว่าใช่ไหม อยู่ๆมัน เยี่ยวอยู่ราคามันวิ่งเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่อธิบายได้อย่างแน่นอนซึ่งผมเจอจนได้ครับสิ่งนั้นก็คือเรียกว่า ก่อนหน้านี้นะครับเหรียญนี้ถ้าเรามองที่ Telegram เนี่ยปีกว่า แทบจะไม่มีสมาชิกเลยนะครับประมาณ 20-30 คนเอง อาทิตย์ที่ผ่านมาพุ่งมาถึง393คนครับนะตรงนี้แหละผมก็เลยตามเข้าไปดูปรากฏว่าจริงด้วยครับ มีคนจีนบางคนนะครับ เขาก็เรียกว่าตั้งใจทำเลยแหละนะ เขาได้ รวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญนี้ทั้ง white paper นะแล้วก็ รวบรวม วิธีการขุด ทั้งฝั่ง Windows ทั้งฝั่ง Linux นะครับซึ่งผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะครับนะทำเป็น Git Book ขึ้นมาผมเจอแวบๆอยู่เนี่ยครับแล้วก็เกิดความเคลื่อนไหวเรียกว่าคึกคักเลยคนจีนเข้ามาขุดกันนะเข้ามาซื้อเก็บกันแล้วก็มีการทั้งทำเรียกว่า เปรียบเทียบนะครับโอเคเหรียญนี้เนาะก็เหมือนอะไรเนี่ยเราก็ดูกันเอานะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะซึ่งก็ทำให้เรียกว่า ทำให้เป็นการโปรโมทของเหรียญนี้ขึ้นมาทำให้คนรู้จักเหรียญนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มุมมองของ เท่าที่ผมอ่านนะ มุมมองของคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาก็ได้ไปตามศึกษาดูเท่าที่มีข้อมูลใช่ไหมครับ ค่อนข้าง positive มากกับเหรียญนี้นะอย่างที่ผมบอกครับเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่ถือว่าเป็นเหรียญที่สะอาดนะ สะอาดก็คือว่าเพราะว่า มุมนึงเนี่ยคือ มันไม่มีคนเรียกว่าเสกเหรียญเข้ากระเป๋าอ่ะมันหาไม่ได้กับเหรียญทั่วไปนะครับนี่ผมก็คิดเช่นเดียวกันกับเขาเลยครับมีคนที่เห็นข้อมูลตรงนี้เหมือนผมเด๊ะเลยนะครับและเขาก็พูดออกมากันใหญ่เลยนะครับนะ เยอะมากเลยนะครับอย่าลืมว่าจีนพลเมืองเขาเยอะนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับเพียงแค่คนเดียวทำเนี่ยแต่ว่าคนนี้เขาทำผมยอมรับครับแต่ผมหาไม่เจอแล้วอยู่ตรงไหนนะมันเป็น Git Book นะครับนะ ประมาณนี้นะครับทำให้ คนเนี่ยสมมุติถ้ารู้ภาษาจีนนะครับก็คือสามารถที่จะทำตามได้เลยนะอย่างเช่นถ้าเขามีเครื่องคอมขุดนะไม่ว่าจะฝั่งเป็น Windows หรือ Linux สามารถเปิดคอมนั้นเนี่ยนะเซตระบบแล้วก็ขุดเหรียญนี้ สร้างกระเป๋า wallet แล้วก็ขุดตามได้เลยซึ่งผมมองว่า work มากนะครับเขาไม่ได้ว่า เชียร์ในมุมของการกาวอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเขาให้เรียกว่า white paper ให้ทั้งข้อดีข้อเสียมีการเปรียบเทียบอัลกอริทึมกับเหรียญอื่นๆด้วยในท้องตลาดมากมายนะครับ มุมมองเนี่ยผมดูแล้วก็โอเคเขาให้ fact ให้ข้อเท็จจริงนะครับซึ่งทำให้เหรียญนี้ก็ก้าวไปก้าวหนึ่งแล้วอย่าลืมว่าคนจีนพลเมืองเขาเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าตรงนี้เรียกว่าเป็นการ เรียกว่าปูรากฐานได้แน่นมากนะครับเพราะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งเรียกว่าคนซื้อเก็บนะครับถามกันใหญ่เลยว่าแล้วมันไปซื้อที่ไหนเหรออะไรเงี้ยหรือไม่ก็อีกมุมนึงนะครับมันขุดยังไง เขามีเครื่องว่างอยู่เขามีคอมว่างอยู่เขามีเซิร์ฟเวอร์ว่างอยู่นะครับซึ่งมุมนี้ผมบอกโอ้คนนี้เขาทำได้ถึงมากครับในสายตาผมนะ นี่เป็นอีกก้าวหนึ่งเลยเป็นจุดผมถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ เราจะมองข้าม เรียกว่าการนำเสนอของคนนี้ไม่ได้เลยนะครับการรวบรวมข้อมูลของคนนี้นะครับเพราะว่าคนจีนผมเชื่อว่าจำนวนไม่น้อยที่เขาก็เรียกว่าเขาไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะเมื่อทำเป็นภาษาท้องถิ่นเขาผมเชื่อว่าเขาก็ เข้าใจง่ายขึ้นมากนะครับเพราะว่าเขาทำแล้วเป็น capture เป็นช็อตๆเลยพอดีผมหาไม่เจอมันอยู่ไปไหนละนะครับนะมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะเขาทำเป็น Git book ขึ้นมานะครับนะ เนี่ยเขา capture ทำเป็น Git book ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ทำเป็น site หนึ่งขึ้นมาเลยแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับนะพลเมืองเขาเยอะด้วยนะในมุมผมเนาะนะ ดังนั้นผมเชื่อว่าเวลาผ่านไปเนี่ย เหรียญนี้มันจะโตไวขึ้นอีกทวีคูณเลยนะครับเนื่องด้วยประชากรที่ล้นหลามของเขานะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นเรียกว่า สิ่งที่ผมสังเกตได้เนอะนะความสัมพันธ์นะครับระหว่างว่าทำไมเหรียญมัน ขยับขึ้นมาเนอะหลังจากที่เงียบเหงามาอยู่ปีกว่านะครับซึ่งก็ผมเชื่อว่านักขุดหลายคนก็คงจะแปลกใจเหมือนกันนะครับเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเอ๊ะทำไมมันเด้งขึ้นมาวะ อยู่ๆเหรียญมาได้ เหลือจุดจูเลยนะครับนะเพราะว่าแรงขุดนะลองดูแรงขุดรวมกันนะครับแต่ก่อนแรงขุดรวมประมาณ1เมกะแฮชเองนะครับนะ1กว่าๆนะ นี่พุ่งมา6กว่าแล้วเห็นไหมครับนะ hash rate นะครับนะworker เนี่ยอาจจะดูเพิ่มไม่มากเนอะแต่ปรากฏเครื่องที่เข้ามานี่แรงๆทั้งนั้นนะครับนะ ผมเทียบความแรงเนี่ยบางเครื่องเนี่ยเป็นในระดับของEpic ก็มีนะครับนะหรือเป็นระดับของ Threadripper ก็มีนะครับด้วยระดับความแรงเขานะครับเท่าที่เทียบ ประมาณการคร่าวๆนะครับเพราะว่า ถ้าคนเคยขุดเนี่ยเราก็นั่งคิดนะบวกลบคูณหารดูก็พอจะรู้ว่าเครื่องที่เข้ามาเป็นอะไรได้เนอะประมาณนี้นะครับ วันก่อนเนี่ยมีเรียกว่า Threadripper เข้ามาขุดกันเพียบเลยนะครับนะวันนี้ถอยเครื่องมาแล้วนะครับถอนไปแล้วนะครับพูดผิดครับก็ถอนไปนะครับ นี่ครับก็เรานักขุดมาเพียบเลยนะครับนะ แล้วก็หลากหลายประเทศมากนะประเทศแปลกๆก็มีนะผมไม่รู้จักหลายประเทศเลยก็ เดี๋ยวนี้ดีครับมี AI เนอะผม capture ไปถาม AI AI มาตอบได้หมดเลยนะครับเราไม่ต้องไปหาเองไม่ต้องไปเดานะครับนะบางประเทศเดาผิดก็มีนะเพราะตัวอักษรเขาแปลกๆนะครับนะ สีธงอาจจะดูเพี้ยนนะครับเพราะว่าผมใช้ Dark Theme นะครับ นะมันก็เลยสีเลยเพี้ยนแต่ว่า AI นี่ฉมังมาก ตอบได้หมดเลยทุกประเทศนะครับนะ คนไทยก็ไม่น้อยหน้าเนอะตอนนี้มี9เครื่องเลยนะ 28K นะครับประมาณนี้เนอะ ค่าเฉลี่ยของเครื่องก็ นะ 28K hash นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าผมมองว่านะวันนี้นะครับ การเติบโตของเหรียญนี้นี่ในสายตาผมนะ ถือว่ามันโตเร็วกว่าที่ผมคิดซะอีกนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมเข้าใจว่า ราคามันจะอยู่ทรงอยู่จุด01นานๆนะครับ จริงๆผมชอบนะ เพราะว่าผมทยอยเก็บนะครับ ทั้งขุดด้วยทั้งซื้อด้วย แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ ในเมื่อมันขึ้นมาแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่มุดกลับไปจุดเดิมแน่นะครับ เพราะมันเป็นการปรับฐานนะครับในความเห็นส่วนตัวเนอะ เพราะอย่าลืมว่า Bitcoin เนี่ยเป็นโปรโตคอลที่ผมมั่นใจนะครับว่าเพราะโปรโตคอลเขาแหละที่ทำให้เขาทะยาน เรียกว่า จะขึ้นถึง 4 ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะประมาณนี้นะครับทำ all time high ใหม่อีกแล้วนะครับ และตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าเป็น Bitcoin 2 นะครับนะเพราะเป็นโปรโตคอลเดียวกันแท้ๆเลยนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนระบบการขุดให้กระจาย ดียิ่งขึ้นนะครับ กระจายอำนาจดียิ่งขึ้นนะประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันเนอะนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ